สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้มากินตำอีกแล้วล่ะจ้ะตำแล้วก็จักแม่นหยังตอนหยังเนาะพี่น้องปลาทอด ตีนไก่ที่เหลือๆแล้วก็ จิโปมจิหลีดจ้ะพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้บ่แม่นกระปุ่นนี่จ้ะวุ้นเส้นวุ้นเส้นลวก ลวกมาเฮ็ดถาดสวยงามจังซั่นมามาพี่น้องมากินข้าวกันเอามากินตำหุ่งกันจ้ามามามาจ้า มาจ้าพี่น้องมากินกันได้ละจ้ะ ยายน้อยตอนแรกยายน้อยว่าสิบ่กิน ว่าสิมานั่งเว้าซื่อแม่พี่น้องเพราะว่าฝนมันตกแม่จ้ะ ยายน้อยหามาใส่ด่างสิเนาะนั่งเว้าก็ได้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เหลือ เหลือตั้งหลายมื้อแล้วพี่น้อง นี่กี่โปม กิหลีดจ้ะ <laughs> โต๊ะมันหน่อยพี่น้อง บอกบอกก่อนอันนี้ผักลวกได้จ้ะ มีผักบุ้งแล้วก็ผักกระจรไหมพี่น้อง ดอกไอ้ ดอกผักคิกไหมจ้ะ ดอกกระจรที่เพิ่นเอิ้น นะ นะพี่น้องนะ นิดหน่อยก็จะกินแค่คำสองคำเท่านั้นจ้ะก็มื้อนี้ก็ไม่ได้กินข้าวดอกพี่น้องกินต้านกินแตะเส้น ดอกกระจรมันมึนๆคือผักปังเนาะพี่น้องเนาะ อืม พี่โป้มเขาใส่เขาใส่กี่ป่ะเนาะ อืม ถาดกระเดียงลุกเดียงดับอยู่พี่น้องเอ้ย พี่โป้มกินยาก ปลา พี่น้อยอยากถามพี่ถามน้องเบิ่งซื่อแต่ว่า ไลฟ์สดนี่เฮ็ดจังไหนยายน้อยเฮ็ดบ่เป็น คือสิบ่ได้ไลฟ์นำเพิ่นดอกเฮ็ดบ่เป็นเนาะ เทิงยากงานแม่จ้ะ ยำยายน้อยไปเฝ้าพี่น้องยามเพิ่นไลฟ์สด ยายน้อยกับพิมพ์บ่ทันหมู่ <laughs> แป้นพิมพ์ยายน้อยมันเด้งไปเด้งมาอยู่มันบ่ดี ยายน้อยก็เลย เลี้ยงลูกเลี้ยงดาบอยู่พี่น้อง หาใส่ถาดใหญ่ๆซื่อๆแต่บ่ได้ว่ากินหมดเด้อจ้ะ ไม่ดีพี่น้อง น้ำตำหุ่งเข้าไปใส่หมด มันจะอมมาหมดละ
อืม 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 Family เนี่ย มา อีกที่ผมสองอย่าง อืม อืม
ที่โปมมันแข็งพี่น้อง ซื้อเพิ่นมาขีดหนึ่งสามสิบห้าบาท
อืม
อารมณ์แม่ร้อน อารมณ์ เฉียงเฉียงมา เดี๋ยวเป่ากล้องนะ อยู่กับลูกกับหลานพี่น้อง อย่าลืมนะจ๊ะผู้ใด หูไลฟ์สดจังไหนก็คอมเมนต์บอกเจ้าหน่อยหน่อยเด้อจ้า ที่ยายน้อยสิมามื้อนี้ก็สิถามเรื่องนี้นะจ๊ะ ตอนเช้าบ่สิบ่กินฝนมันตกพี่น้อง ไอ้น้อยตากฝนไปตลาดมาใจบ่ฮักหรือว่าบ่คิดฮอดพี่น้อง อืมยายน้อยก็จะบ่เฮ็ดดอก เคยเฮ็ดแล้วมันฮักไหมจ๊ะ ไอ้หมูหุ่งเครื่องหน่วย น่าซื้อบักหุ่งมาบางแรงแม่พี่น้องหน่วยสามสิบบาทแม่ แพงจ้ะ อันนี้หน่อยไลฟ์สดนี่ก็ต้องได้หยุดงานจ้ะ ก็คือสิเลยสิบ่ได้ไลฟ์แต่ว่า ราคาอยากเห็นเนาะ อืม ลูกเลี้ยงดำ ปลาทอดจ้ะ ไปหลีใส่มันละพี่น้อง อีกอย่างค่ะที่น่าได้สดคือสิอยู่ผู้เดียวได้ดอกมันอยู่กับลูกลูกอ่านให้ตาบ่ดีจ้ะ หาแว่นสิพี่น้อง มาเด้อจ้ามึงเจ้าได้กินแรงกับหยังพี่น้องมาซอยยายหน่อยกินเนี่ย คืออยากกินปลาแซลมอนอย่างไรจ้ะ ไม่ได้ไป ซ่อมก็มีพี่น้อง กระดีดไข่พี่น้อง ยำเปลือกไข่มันมัน หาเนี่ยมันนั่งมากิน อยากเว้ากับพี่น้องไหมจ๊ะ อะไร มาเด้อจ้าเพื่อได้ท่านกินข้าวแลง พี่โปมตัวย่างกินยาก มันมุมทั้งโตไม่ได้เลยพี่น้องต้องเด็ดขาเด็ดปีก กินปลาดีกว่านะจ๊ะ ปลาทอดก็มีน้ำมัน คนเฒ่าแล้วต้องกินของหนึ่งที่พี่น้อง แล้วก็ตอน เมื่อตำแต่ตำหุ่งอย่างเดียว พี่น้องเห็ดอุญุอันเนี้ยมัน เมื่อคืนนี่เผ็ดหลายพี่น้องเผ็ดจนไห้จนน้ำตาแตก แล้วมันบ่ปานใดจ้ะ บ่เผ็ดก็บ่แซ่บ วินให้กินตำหุ่งบ่เผ็ด พี่น้องเฮ็ดหยังเป็นคนเฮ็ดฟ้าๆฟังๆพี่น้อง เฮ็ดฟ้าๆฟังๆเฮาก็ลืมนั่นลืมนี่บัดนี้เนาะ อันนี้ก็คุ้มเฮ็ดมันลูกขัวอยู่ผู้เดียว แต่ลูกพาไปตลาดตากฝนไป คิดฮอดพี่น้องหลายอยากมา ลูกก็ว่าแม่ฝนตกนะพะนะ อืมนี่น่ะลวกวุ้นเส้นมาเสียวุ้นเส้นซื้อนะพี่น้องเนาะ วันมันจะแซ่บ ลองเบิ่งมาจ้ะ เสียติ่มซื้อเสียดายหลาย กินแล้วข้าวปุ้นแซ่บกว่าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดมาลองกินเบิ่งนี่นะจ้ะ ผักมีเท่าใดได้หน่อยคนขึ้นโตหมด กินบ่หมดก็ไปล้างเก็บจ้ะเก็บคือเก่า อืม อืม เอ้ย ก้างปลา <laughs> ก้างปลาทางเล็บ พี่เด็กขีดละยี่สิบจ้ะ กลมขีดละสามสามสิบห้า อาจ้ะ เดี๋ยวหน่อยก็มาพ่อพี่พ่อน้องซ้ำนี่ล่ะ สิพาลูกพาหลานกิน สิลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี่ล่ะเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมนะจ้ะผู้ใด หูไลฟ์สดเฮ็ดจังไดคอมเมนต์บอกยายหน่อยนึงได้จ้าบอกยายหน่อยเนี่ยยายหน่อยก็เข้าไปฟังเพิ่นอยู่เด้แต่บางที่ยายหน่อยก็บ่ได้แสดงตัว เข้าไปฟังซื่อ <laughs> เพราะว่ายายหน่อยพิมพ์หยังกับบ่ทันหมู่ แป้นพิมพ์ยายหน่อยมันบ่ดีไหมจ้ะคันเฮาสิพิมพ์ดอเด็ก สวัสดีมันมันดอเด็กล้อเรือไปจังซี่แหม่พี่น้อง อาสิเอาสระอีกันเด้งใส่ล้อเรือโลด
มันเป็นอะไร
หืม
มันเป็นอะไร
ไม่รู้แป้นพิมพ์แม่มัน
มันไม่พังหรอกมันแม่ไปโดนแล้ว
ไปโดนแล้วแก้แล้วแก้อีกก็เป็นอยู่ คือว่าล่ะ จิ้มสามเทื่อสี่เทื่อก็บ่ได้ตัวหนึ่งไหมพี่น้อง โทรศัพท์ มันปิดโทรมันปิดกล้องไหมนะ ก่อนจากกันไปมื้อนี้ก็ยายน้อยขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ยายน้อยด้วยนะจ้า มื้อนี้ยายน้อยไปยามพี่ยามน้องม่วนม่วน ไปหลายๆบ้านยายน้อยก็ทั้งแดดทั้งร้อนพี่น้องคุ้มเฮ็ดอยู่ทั้งสารร้อน แดดเผาปุ๊บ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 อยู่หน้ายายน้อยไม่ร้อนวืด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 อยู่ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ